สบายดีพี่น้องสบายดีทุกผู้ทุกคนสมองสุบอนพี่น้องพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือนพี่น้องเลย มาบ้านแม่ยาเมื่อนี้พี่น้อง น้ามาหุงมากับบ้านแวตลาดพี่น้องเลย
สิตำเพนบ่
มาก็เลยมาเลย เพราะว่าพอน้องเดือนหิวข้าว แล้วก็หลังจากกินตำมะฮุงแล้วจังสิเข้าตลาด
บ่ได้
ก็จังสิได้ยังเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งสะสมน้ำกัน
ตอนนี้แม่เราก็ตำสินพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องยาน้องเดือน
ย่าน้องเดือน <laughs> ตำสินตำแพพี่น้องเอ้ย
ตำสินตำแพก็บ่ได้ขายดอกพี่น้องโควิดเขาตำไว้ซื่อๆเครือมันยัง
เพิ่นซื้อผ้ามาแล้วเนาะลงทุนไปก็ขาดทุนพี่น้องเอ้ย
ลงทุนไปแล้วก็ขาดทุนตำไว้ย้ายพี่ย้ายน้องนุ่งแค่นี้แหละ
เบิ่งไล่เลย
เบิ่ง พี่น้องก็เบิ่งก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่างามหรือบ่งามก็เบิ่งสิให้เบิ่งลายหยังก็แม่ลายแพรบ่
ลายตีนสิน
ลายตีนสิน
วิธีเก็บลาย
อันพื้อๆออกให้พี่น้องเบิ่งดูแม่พื้อๆออกยานๆ
คือหยังคือสินี่
คือตีน
เออพอแล้วส่ำนะ
นี่ทางตีทางผืนมันทางนอกมัน
ดึงๆออกมาก็เบิ่งก็ได้
ข้างนอกบ่นี่นะ
ทางนอกมันอันนี้ไปถ้าไปเย็บสินกับปีนทางนี้ออกอันนี้ทางในมัน
เออ เด้พี่น้อง
อันนี้ทางพื้น
จักใส่เบิ่งเด้นี่
อันนี้มันจะเป็นทางในทางนอกมัน
ตัวนี้เนาะ เออกล้องเขาก็สิบ่จักแจ้งมันเด้พี่น้อง
พอน้องเดือนจับกล่องมาเป็นพี่น้องเอ้ยสิ้นกับกล่อง
อ่ะเออน้องเดือนจับซะ
อันนี้ก็สิเป็นอันลายตีนสินพี่น้องอันนี้ก็เป็นทางนอกเนาะ
ลายตีนสิน ทางนอกมัน
งามบ่พี่น้อง ถ้าขายอัน
แมทละเท่าไหร่นี่
ขายช่วงปกตินั่นแม่เท่าไรแม่
อันนี้นะ60 200
แม่ละ200 บาท
ได้อยู่แมตหนึ่งแม่เจ้าว่า
โอ้ยมันเลยสิไปได้นี่แต่เสาแม่ว่านางตามเขาก็ได้ตัวนี้มานี่
ว้าดพี่น้องแต่เช้าหาเพนได้ประมาณ หาเส้นพี่น้อง <laughs> เพื่อสิฮอดแมตหนึ่งป๊าด 200พี่น้องเอ้ย
ก็แม่น้องเดือนอัญญาน้องเดือนก็บ่มีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดไปจังซี่แล้วพี่น้องเอ้ยเข้ามือละเล็กละน้อยก็พอขึ้นแห้งแล้วก็ออก
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเพราะแม่ของมันพ่อน้องเดือนเองเนาะ ฐานะของพ่อน้องเดือนก็ถึงที่อยู่แบบติดในเมืองแต่ก็ ย้ายมาจากบ้านนอกแหละพี่น้อง
ก็ยัง
ต้นกำเนิดก็มาตั้งแต่บ้านนอกเนาะ
ยากจนคือเก่า อยู่ไกลในเมืองก็ยังยากจนคือเก่า
มาอยู่ใกล้กันในเมืองก็แม่นพี่น้องแต่ว่า
ค่าครองชีพแพงๆพี่น้องแฮงกระจน
ค่าครองชีพก็แพงขึ้น
ยังกระจนลง
บ่มีหม้องทำมาหากินแบบว่าบ่มีหม้องหาอยู่หากิน
แม่นบ่มีป่ามีดงคือสิอันนั้นได้
แบบว่า ถ้าเพิ่นคนที่เพิ่นอันมีการเรียนการศึกษาแหน่เพิ่นก็สิ หากินง่ายแหน่เนาะเพราะว่า
หนังสือก็บ่เป็น
หากินในตลาดหาเงินในตลาดใช้เงินในตลาดพี่น้อง แต่อันนี้ก็คือแบบว่า รายใช้จ่ายหลาย แต่ว่าบ่มีทางหา
รายใช้จ่ายหลายการหาปัญหาบ่ได้
เพราะว่าเป็นอัน
บ่ฮู้แนวสิเฮ็ดสิหาจักสิหาหยัง
ครอบครัวค่อนข้างยากจนแหน่พี่น้องเอ้ย เฮาก็จักสิเฮ็ดแนวใดเด้อพี่น้องก็อยากซอยก็ เฮาก็บ่มีกำลังพอเพราะว่า ทางแม่น้องเดือนก็คือว่าแหละคือพี่น้องเห็นหั้นแหละเฮาก็ขาดๆเขินๆแม่น้องเดือนก็รับภาระคนเดียวเนาะ ก็บ่พอสิได้ซอยเพิ่น แต่ก่อนก็ให้พ่อน้องเดือนหาเงินก็พอได้ป้อนเพิ่นอยู่พี่น้อง บัดนี้พ่อน้องเดือนก็บ่ได้หาหยังเอาแต่ลูกกับเลี้ยงงัว
จักหน่อยเลย
แม่น้องเดือนก็แล่นถ่ายคลิปก็บ่ได้หลายพี่น้องเอ้ยวิวก็บ่ดีก็ได้เล็กๆน้อยๆพอได้เยียวยาในครอบครัว
แล้วหา
จั่งใดก็สู้ๆไปซะก่อนพี่น้องให้วิดโควิดซะก่อนเนาะ
อันนี้ก็ตำแล้วก็ได้เก็บไว้ บ่ได้ขายซ้ำเนาะ
ตำแล้วเก็บไว้สินก็ยังตั้ง10ปลายพื้น
ส่งออกบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ส่งออกบ่ได้ปกติน่ะก็ส่งไปไทยพู้นบ่แม่
อืม
ว้าย FC ฝั่งไทยจ้าผู้ใดอยากอุดหนุนก็ติดต่อมาเด้อแม่น้องเดือนสิส่งไปให้
สินยังหลายพื้นบ่แม่สินแม่
ยังสิน10ปลายค่ะ
10ปลายพื้นพี่น้องสินมีงามๆเนาะ
เบิด
แม่น
มีหลายสีให้เลือกพี่น้องเอ้ย
เล่นมันอยู่ห่าง
โดย
ถ้าใครสนใจคลิปนี้เนาะมันผ้าแพรแบบมันธรรมชาติบ้านเฮาก็ อย่าลืมเนาะพี่น้อง
ใครอยากอุดหนุนก็ติดต่อมาเด้อ
นี่มาตำแต่เช้าๆเฮาก็ได้ตัวนี้มานี่เฮาก็ได้ตาปลายนี่
เฮาก็ได้ตาหนึ่งประมาณ5เซนพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดแมต
เป็นดอกได้พี่น้อง หาก็ได้ดอกหนึ่ง
โอ้โห
ดอกครึ่งก็บ่แม่น
ดอกครึ่งก็บ่แม่นบ่
โทอีเตี้ยได้ขึ้นเทิงบนนอน หนอกเปิงพุ
ป๊าด
ไป
ปาน
พี่น้อง
ปาน
ใส่อันซองกระสวย
ตำพร้อมกันสองตีนบ่ตำแล้วก็พร้อมแพ้
มึงดูพี่น้อง อันเพื่อสิเอาขาวได้อันหนึ่ง
เพื่อสิเอาข้าวได้พี่น้องเอ้ยหาเงินกะ
คอยตามอยู่นี่
ขอสอดอยู่นี่แหละอีแท้จนว่าปาดโยดมันเป็นบาสอดตัวนั้นสอดตัวนี้
อัน
สอนมารูปบัดที่หอมพร้อมกันเลยบ่ได้
สอ บ่แล้วของอยากให้มัน
คันผู้ใดแบบว่า
เป็นแคมนั่นนี่เด้อยากให้มันเป็นแคมคือกันบ่อยากเล่นเอา
เออ
เล่นแล้วมันสิบ่งาม
เล่นนั้นมันบ่งาม
ผู้ใดสันหลังบ่ดีแน่ก็ห่วย เอาแน่ดอก เพื่อสิได้อันหนึ่งพี่น้อง ไล่ได้พี่น้องไล่แบบว่า
โอ้ยสอดอันนึงเลยก็ได้สอดตัวนี้อีกบ่แม่ได้ถอดไม้สอดไม้อีกมันซ่านำตัวนี้เนาะ
สา
มันบ่คือตำสิ
พี่น้องต้องไล่แบบว่าเอาไม้ตัวนี้เอาลงมาเถอะละอันเถอะละอันเอาลงมาจนเบิด มากองอยู่หลุมเบิดแล้วก็คอยไล่ขึ้นไปอีกเถอะละอัน เฮ็ดนั่นนี่แหละ
ได้มือละดอกสองดอก
เอาลบขึ้นลบลงนั่นนี่เถอะละดอกโอ้ย พี่น้องเอ้ยอยู่หม่องเก่าบ่เป็นคือแม่น้องเดือนนี่เฮ็ดบ่ได้
ปวดหัวแทน
แบบงุดงิดแต่มันแล้วก็ออกไป
แม่น้องเดือนนี่ต้องใส่แล้วพี่น้องเอ้ยนั่งหม่องเก่าบ่ได้ อันนี้ก็คือวิธีตำอันตีนสิน เอาไปเฮ็ดแพก็ได้บ่แม่น
ได้
เฮ็ดแพก็ได้เฮ็ดตีนสินก็ได้
เฮ็ดแท้แล้วมันสิได้ ตำเซิงมันยาวๆตำซนเนาะ อันนี้ตีนสินแล้วมันบ่มีซน
เออ เอาลงมาอีกอันหนึ่งพี่น้อง ทีละอันทีละอันจ้ะ
เอิ้นมันนี่ละมานะมันลงมาเนี่ย ปานหมูไปซะ
อย่ามันก็นี่
อยู่เฮือนเพิ่นเองนะพี่น้องมีหม่องต่ำ
แคบละ
มันแคบ
บ่ได้
อันนี้เฮือนแม่เฒ่า มาตำอยู่เฮือนแม่เฒ่าแม่เฒ่าใหญ่ เฮือนแม่เฒ่าที่อันที่เห็นในช่องสาวมวยนะพี่น้องแม่ใหญ่ที่เพิ่นอันอวบๆหั่นแหละที่สาวมวยกอดนะ แม่ใหญ่คนเดียวกับแม่ใหญ่เฒ่าเพ่งพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญเพ็งก็ฮ้องแม่ใหญ่ ตามที่อัน FC ฮู้หั่นแหละ สาวมวยกับบ่าวเพ่งก็เป็นเอื้อยกับน้องกันพี่น้องเอ้ย ส่วนแม่น้องเดือนกับน้าบ่าวขวัญก็
มันบ่
เป็นน้าบ่าวกับหลาน ก็เลยเอาแต่สิเอิ้นพี่น้องเอ้ยเฮาก็เอิ้นป้า บ่าวเพ่งก็แล้วแต่เพิ่นสิเอิ้น เอ้ยน้องเอาเอ้ยน้อง เอิ้นทั้งไผทั้งลาว ต้องเหยียบทั้งลุ่มนำพี่น้องให้แบบว่าให้ปากมันอ้า เปลี่ยนอีกพี่น้อง ปาด จักอันแม่ไม้นี่แม่ไม้น้อยๆนี่ ไม้น้อยๆใด
เออ
เศร้าหา
สหมา
เศร้าหาไม้ผู้ปาดคนขึ้นเศร้าหาคนลงเศร้าหา
น้ำเพียงข้อมาบัวก็ได้หลาย
คนขึ้นคนลงปาดโธ่
นะ
เด็กๆพี่น้อง
สบายดีมื้อนี้ไปลงน้องบัวมาเนาะ
โธ่
ตาเพิ่นว่า
อ้าวอันหมากบัวนี่เพิ่นคืออันมีธุระ บัวมีธุระพี่น้อง บัวรีบ
มันเป็นเนี่ยนี่บัวน้องล่างแต่มันบ่ได้
บัวรีบก็เลยมีธุระ ปาด
ผู้ดึงเอาคงหมู่
ค่ะแกะเอาให้อายแกะเอา
เตะตับไป
มาให้ร้านกินแน่
เด็กๆพี่น้องเอ้ย น้องสาวกับน้องสาวบ่าวบุญเพ็งเบิดสองคือกันอยู่บ่ไปยืนไกลอ้ายดูเบิดสอง คือกันอยู่ คือกันอยู่บ่ เปิดหน้าดูน้องน้ำหวาน
เปิดหนานะแม่บ่อยากได้บ่ติจังหน่อยไอ้เพลงให้ติ
คือกันอยู่บ่พี่น้อง อ้ายกับน้อง
พ่อ เอา
ไปเลยไปเปลี่ยนเครื่อง
ไปใช่อันนั้นเดี๋ยวสิแกะมัน เดี๋ยวสิแกะมาให้เด้อ เฮ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิแล้วแม่น้องเดือนถ่ายมันได้10กว่านาทีนะก็เปลี่ยนช่องสมัยหนึ่ง บ่แล้วง่ายดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเร่งต่ำให้มันแล้วว่าซั่น แล้วก็เพิ่นก็สิหยุดเพราะว่า ห่างกายก็บ่ไหวพี่น้องนั่งหลายแต่ละมื้อ
บัวกับเขา
คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยนั่งหลายแบบบ่ได้ออกกำลังกายเนาะ แต่ว่าโรคก็คอยถามหา อะไรพี่น้องมาฮอดนี่ก็สมมาพาควรเลยพี่น้องรอเบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้อง แล้วสิไปรีวิวเฮือนพ่อน้องเดือนให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด การเป็นอยู่เป็นแนวใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ไปที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ ไปเลยพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ากับสบายดี